เอาละผมสวัสดีทุกคนนะผมก็เราก็เออตักดินตรงนี้ออกหมดแล้วผม ตักออกหมดเรียบร้อยผมรถยังอยู่เลยนี่โอ้เปื้อนถนนเปื้อนเลยครับผมโอเค เราก็จะมาจอดไว้ตรงนี้ครับผมเบียกโอเค ทีนี้งานต่อไปของเราก็จะเป็นไปซื้อของนะครับ ไปซื้อของนะครับทุกคนนะ โอเค แต่ว่า แต่ว่าเราไม่ซื้อหรอกเราจะไอส่งภารกิจเรา อ๋อไม่ใช่ดิ อ๋อเขาเรียกว่าอะไรวะเฮ้ยตรงนี้มันคุ้นๆว่ะ <laughs> เราจะให้ให้เขามาส่งเอานะครับผมให้เขามาส่งนะ เคอรี่มาส่งได้บอนะครับนี่ให้เขามาส่งอันนี้สองหน้างานสี่พันแปด เอ่ออันไหนอีกอ่ะ อันไหนอีกอันนี้ อันนี้สามใช่ไหมอันนี้สามเอามาเอามาเลย ซึ่งมีมันมีอยู่ในบ้านอยู่นะครับมันเป็นช่วงลดราคาพอดี โอเคอันนี้สามครับผมโอ้โห โอ้โห โอ้โหทำชั้นลงครับผม <laughs> โอ้มีเส้นตีกรอบให้เราด้วยมีดินให้เราด้วยนะครับ เอาก็ว่าไปผมไปลุยครับผม ก็ตรงนี้เราจะใช้เป็นแมคโครนะครับ ถ้าใช้เป็นรถไถนี่มันไม่ไหวนะครับต้องใช้เป็นแมคโครนะครับไปไปเอาไปเดินชนอะไรอีกนี่ บ้าบอจริงๆเลยเชียว ไปไปไปเดิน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  แน่แน่เดินเดินเดินครับผมเดินเอียกเอียกไปตึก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  โอเคแล้วก็ตักไปเลยครับผมตักตักโยนตักโยนเลยครับตักโยนตักโยนเลยนะ เอ๊ะหรือว่าเราจะขึ้นไปด้านบนดีวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำทางขึ้นดูดีกว่ามันจะขึ้นได้หรือเปล่า แป๊บเนี่ยผมตักโยนเลยนะอันนี้น่าจะสองคลิปมั้งนี่เพราะว่าทำทางลงนี่มันอ๋อมันสุดยอดจริงๆครับผม ทำทางลงนี่มันแบบว่าทำยากมากนะครับ โอเคไม่เป็นไรเราเราตักตักไปเลยดีกว่าเนาะ ตักไปเลยครับผมตักไปเลย เดี๋ยวตักบริเวณนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวค่อยไอ อ๋อเดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยตักฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตักฝั่งนู้นโอเคตักตรงนี้ออกก่อนโอ้โห โอ้โหขึ้นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ยังนี่โอ้ ตายแล้วพี่ยังไม่ขึ้นเลย โอ้ตายแล้วทุกคนโอ้โห ผมว่ามันต้องยากแน่นอนเลยครับผมงานนี้ ทำทางลงครับผมทำทางลงนะครับเป็นงานใหญ่มากๆนะครับ ทำทางลงไปขุดชั้นสองอีกนะครับนี่ โอ้โหขุดขุดแค่นี้ยังไม่พอเหรอต้องขุดลงอีก แม่เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ มาตักตักโยนดินไปเรื่อยๆครับผมตักโยนดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนทำไมเปอร์เซ็นต์มันไม่ขึ้นเลยวะ อ๋อหรือว่ามันมันยังไม่เป็นสีเขียวอ๋อน่าน่าจะใช่ครับผมมันยังไม่เป็นสีเขียว อ๋อ เอาดินบริเวณนี้ผมไปตักไปเทเลยครับผม โอ้โห ถือว่างานยากไหมมันก็ยากนะผมยากนะแต่ว่าไม่เป็นไรมันมันมีแบบให้เราอยู่แล้วนะมันมีแบบให้เราอยู่แล้วมันก็ง่ายขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะมันมีแบบให้แล้วนะครับ เอาเอาเดินผิดอีกโอ้โหไปเดินไป ตึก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 โอ้โห ทำทางลงครับผมยากมากนะครับ อ๋อ เอาเส้นหายแล้วผมเส้นหายแล้ว เส้นแบ่งเขตหายแล้วแต่ว่าแต่ว่ายังมีเสาเสาให้อยู่นะครับ มีเสาแบ่งให้อยู่นะ แป๊บปกติทางเข้ามันจะอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ เออว่ะ ลานจอดรถนี่แปลกๆครับผมลานจอดรถนี่แปลกๆว่ะ แป๊บ โอเคผมยาวไปผมขุดยาวไปแล้วผมโยนดินยาวๆเลยครับ อ๋อนี่ไงเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วผมโยนดินยาวๆเลยครับช่วงนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วผมเปอร์เซ็นต์ขึ้นแล้วนะครับ ไป โอ้โห โยนดิน โยนหมายว่าโยนโยนถล่มทลายอ่ะครับผม มาผมโยนไปเรื่อยๆผมโยนไปเรื่อยๆนะครับ โยนแบบถล่มทลายเลยครับช่วงนี้นะครับ แฟ งานใหญ่มากๆนะนี่งานใหญ่เอาทำไมตักได้นิดเดียวล่ะ งานใหญ่งานใหญ่งานใหญ่ลุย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  ปั๊บลุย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 โอ้โห ถามว่าพี่ทำไมไม่ใช้รถไถ ถ้าใช้รถไถนี่รับรองว่า นานครับผม เพราะว่ามันดันไม่ไหวนะครับ โอเคแล้วก็ถ้าใช้แมคโครผมว่ามันน่าดูกว่าว่ะ เออใช้แมคโครน่าดูอ่ะครับผม โยนเป็นวันนะทุกคน โยนเป็นวันแน่นอนแล้วผม อ่านี่ผมพยายามขับให้ไวที่สุดแล้วนะครับ ขับให้ไวๆที่สุดเลยเท่าที่จะทำได้นะผม ขับไวๆขับไวๆจะได้ ไวๆหรือเปล่า <laughs> โอ้โห ยาวไปผมยาวไปโอ้ แวบ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ งานแบบนี้นะผมงานแบบนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวเราต้องเอารถไถมาดันมาดันให้แมคโครตักว่ะทุกคน ต้องเอารถไถมาดันให้แมคโครตักเดี๋ยวเดี๋ยวผมตักตรงนี้ออกก่อนแล้วก็ทำเป็นที่ยืนรถ แมคโครนะครับ เอาเทใกล้นี่แหละเทใกล้นี่แหละ อืม อ๋อเนี่ยผมเวลาตักดินก็ตักแบบนี้ครับ ต้องต้องยกบูมขึ้นเรื่อยๆนะต้องยกบูมขึ้นเรื่อยๆนะไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ถ้าถ้าไม่ยกบูมมันจะเป็นแบบนี้อ่ะก็ผมก็บอกหลายคลิปแล้วล่ะนี่ดูดูถ้าไม่ยกบูมจะจะเป็นแบบนี้เนี่ย เออเนี่ยมันเนี่ยมันจะลงไปแบบนี้นี่เนี่ยเอาเอาดูดูในอากาศเนาะเนี่ยถ้าไม่ยกบูมมันจะเป็นแบบเนี้ย เออเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ถ้าถ้ายกบูมด้วยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยปั๊บเนี่ยนี่ปึ๊บเนี่ยเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงบูมครับผมเลี้ยงบูมนะ เขาเรียกว่าเลี้ยงบูม <laughs> นะครับผม โอ้โหไปเรื่อยๆครับผม ไปเดินไปอีกคือตึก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 เดี๋ยวขุดตรงนี้ออกสักนิดนึงก่อน อ๋อโอ้โห อยากดูมุมมองในรถเหลือเกินงานแบบนี้นะครับ คิดถึงมุมมองในรถเลยนะครับผม แป๊บนี่เราก็ต้องเอาดินจากบริเวณนี้ครับผม ตักโยนมาฝั่งนี้เลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้าตักโยนมาฝั่งนี้เลยครับ control คุณปู่ครับผม control คุณปู่นะครับ control คุณปู่โอ้โหรถสวิงช้ามากเลยพี่ control คุณปู่ครับผม จุ๋ม โอเคตักไปเรื่อยๆครับผมตักไปเรื่อยๆนะครับ แฟบเทแล้วก็สวิงกลับเลยครับผม พยายามทำให้มันไวที่สุดนะครับพยายามทำให้มันไวที่สุดแล้วนะครับ เนี่ยตักก็แป๊บเดียวครับผม สวิงหมาผม ระหว่างสวิงเราก็ยืดล้อครับผมยืดล้อเลย ยืดล้อแล้วก็เทเลยครับผมแล้วก็จ้วงแล้วก็รีบกลับเลยครับ เดี๋ยวผมทำตรงทางลงตรงนี้มันดีๆก่อนวะ นะครับเพราะว่าภารกิจมันได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์โอ้โหทำไมมันน้อยจังวะ มันต้องเอาแมคโครโยนดินก่อนนะครับผมแล้วก็รถไถมาแต่งทีหลังนะครับ เอาแมคโครโยนดินให้เรียบร้อยก่อนนะ เอาโยนดินลงก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอารถไถมาแต่งทีหลังนะครับ ซึ่งคลิปเดียวมันไม่น่าจะจบนะผมคลิปเดียวมันไม่น่าจะจบหรอกนะครับ โอเค พี่จบไหมล่ะเออถ้าพี่จบผมก็จบอะ ไม่เอา โอ้ย เอาเรื่องครับผมเอาเรื่องนะงานแบบนี้นะงานใหญ่นะครับปวดหัวเลยทีเดียวนะ ก็รับงานนี้เสร็จก็เสร็จงานนี้ก็ไปรับงานสบายสมองเหมือนเดิมครับผม โอ้ยเพราะว่าเราปวดหัวกับงานพวกนี้นะครับยิ่งใหญ่มากนะครับ อ๋อโอ้โหเนี่ยกว่าจะทำอะไรเสร็จโอ้โหใช้เวลานาน นานมากครับผมนานมากนะนี่นานมากนะ ไม่ใช่ว่าทำแป๊บๆนะครับ ปั๊บนี่งัดทั้งงัดครับผม ใครอยากมาถ่ายคลิปก็มาถ่ายได้ครับผม ถ่ายคลิปแมคโคร โอ้โหล้อเล่นครับผมล้อเล่นล้อเล่นนะครับปั๊บเดี๋ยวชงชงตรงนี้ก่อน ชงยังไม่ได้ครับผมชงยังไม่ได้นะ ทำไมน้ำยังไม่ร้อนครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ ไฟ โอ้โห ถ้ารถมันทำงานในไวนี่ผมจะชอบมากเลยนะ วันนี้รถมันทำงานช้าครับผม รถมันก็อาจจะช้านิดนึงนะแต่ว่ามันได้บุ้งกีเนาะได้บุ้งกีใหญ่ครับผมมาเดี๋ยวเราจะเอารถไถมาเกตครับผมอัดได้กี่นาทีแล้วเก้านาทีแล้วโอ้โหเอาเดี๋ยวค่อยเอารถไถมาเกตอ่ากันคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะ คลิปนี้ตักอ่าตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนนะครับมา ไปลุยกันต่อครับผม ไปจามนิดนึงครับ แป๊บจื้อโอ้โหอ่าชงชงดินนิดนึงครับผมชงชงนิดนึง โอ้ตรงนี้มันใช้ดินสูงเนาะมันใช้ดินเยอะครับผมตรงนี้ โอ้โห คลิปเดียวมันไม่จบแน่นอนครับผมคลิปเพราะว่ามันใหญ่นะครับทำทางลงเนี่ย ผมเคยหลายหลายครั้งแล้วคลิปเดียวไม่จบจริงๆครับ ใช้เวลาประมาณเล่นจริงๆก็ครึ่งชั่วโมงอะครับ เล่นจริงๆก็ครึ่งชั่วโมงเลยครับถึงจะจบนะครับ แหมเอาโอเคโอเคทุกคนนะ สิบนาทีแล้วโอเคเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะผม ก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวเอารถไถมาแต่งกันทีหลังนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับผมพักก่อนนะครับสวัสดีครับ